ครับสวัสดีครับ อุดรธานีทีวี นำเสนอ ดอนปู่ตาครับ ก็ จะได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของดอนปู่ตาวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้อุดรธานีทีวีด้วยนะครับ ครับเชิญรับชมได้ครับ
เราในคำฝันว่ามาพอ สิพาไปสร้างสนามบินว่าซั่นยามก้นมาว่าซั่นยางน้ำก้นยางได้ก็บ่ทัน ยางแล้วก็โอ้ยผู้ใหญ่ผู้งาม
ครับ
ก็จังซี่ล่ะคือยังหุ่นเรานี่ล่ะ สนามบินเราจักสนามบินอยู่ไส <laughs> บ่รู้จัก เอาขึ้นแล้วเราเป็นสิเป็นผู้ละระดับเป็น ผู้ปกครองแผ่นดินพุ่นล่ะเหลียวเบิ่ง
ครับ
เพราะว่าฝันยามใดเนี่ยโอ้ยหลาย มีแต่ผู้ใหญ่ๆบริวารก็มี
ครับไอ้บริวารเพิ่นแม่นบ่
ก็ ลางคนก็ฝันเห็นว่า เป็นชุดขาว ปู่นี่ย่างออกหน้า แต่ชุดขาวย่างก้นลืมๆพุ่นล่ะมันเป็นสองร่างอะนะ ปู่ชีพขาวกับปู่ทองมาเป็นร่างเดียวกันมื้อวานเพิ่นบอกผู้เดียวกัน
อ๋อ
ว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เดียวกัน เพิ่นบอกว่าผู้เดียวกันบ่มีไผแต่ว่าเป็นสองร่างในผู้เดียวกัน
อ๋อ
ปู่ชีพขาวปู่ทองมา เพราะว่าลูกหลานสิได้ฮู้คักๆนะว่านเพิ่นมาเข้าอยู่หั่นบอกว่าปู่เป็นผู้เดียวกันว่าซั่น
อ๋อกับปู่
ปู่ทองมากับปู่ชีพขาว
ทองมากับปู่ชีปะขาวนี่
แม่นผู้
คือเป็นผู้เดียวกัน
เป็นผู้เดียวกันแต่ว่าเวลาเพิ่นฉันน้ำนี่เพิ่นสิข้างนึงถือบักข้าวข้างนึงถือน้ำแดง
อ๋อ อันปู่ทองมาเพิ่นสิ
นี่อันนี้ เพิ่นสิแยกเลยอันนี้ปู่ทองมาเด้ออันนี้ปู่ชีพขาวเด้อจังซี่นะ
อ๋อ เออเออ
เพิ่นสิฉันนี่คืออย่างของปู่ชีพขาวฉันน้ำบักข้าว
ครับ
ปู่ทองมาสิฉันน้ำแดงจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นสิบอกเลย มันแยกอยู่แต่ว่าในร่างเดียวกัน
คุณพ่อชื่อว่าอะไรนะครับผม
พ่อเจียงไก่
คุณพ่อเกรียงไกร
<laughs> ครับ
ครับผมครับนี่ก็คือคุณพ่อที่ดูแลดอนปู่ตา ให้ปู่นะครับไม่ได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับ ขอบคุณคุณพ่อเกรียงไกรมากนะครับผมครับครับเดี๋ยวจะถ่ายรูป
ครับ
ปู่ให้เห็นชัดๆนะครับ ปู่เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่นะครับ smart ครับ
เราเมตตาดีพ่อพ่อ
มีความเมตตาสูงเลยนะครับ เอาเชิญเลยครับพ่อ
เอาเหรียญเด้อเรื่องเหรียญเด้อผู้ใดต้องการเด้อลูกหลานหรือพ่อแม่ไอ้น้อง เหรียญก็ยังหลายอยู่เดี๋ยวนี้จังไงมันสิเบิดเหรียญปู่เฮานี่ละปู่สร้างไว้
ครับ
ตั้งแต่ปี59พุ่นน่ะ มาบูชาเอาผู้ใดอยากได้ก็เป็นบุญวาสนาเด้อต่อไปก็บ่มีแล้ว มาสร้างหยังนำพ่อเฮา เหรียญนี่เป็นคุณค่ามีสุดเดียวเท่านี้บอกกับเอาลงโบสถ์เบิดแล้วบอกของพ่อเฮา
ครับ
ที่เพิ่นสร้างไว้
ครับ
ปู่เพิ่นนี่เหรียญกูไปใส่สูไปหยังคือบ่เอามาให้คนบูชาเอาโอ้เราศูนย์ใหญ่ตัวได้แต่งขันห้ากับขันแปด ขันห้าสองขันเราคอยอ่อนย่อมให้ลูกหลาน แต่สั้นนี่ถือให้ แล่นเป็นหัวต่ำเบิดตัวให้ก็ได้
<laughs> ปู่สั่งแล้วเนาะ
ปู่สั่งแล้วต้องมาเอาปู่ส่งปู่สั่งลางคนออกไปฮอด300
ครับ
200 300 พวก
เออ
FC
ครับ
เอาบ่มีหยังก็มีเท่านี้ล่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูล
จบง่ายแล้ว
เดี๋ยวจะถ่ายรูปเหรียญให้
เอาไรเถอะ
FC ได้ดูนะครับชัดๆนะครับเนี่ย มีสองด้านนะครับ
เอาว่า
อยู่ในบ้านได้ออกมาเลี้ยง
อันเมื่อหอดบ้านคำบ่ล่ะแม่ย่ำเนี่ย
มือนั่น
นี่นะครับ
แม่เมียนโอ้ยมือวันที่ 14เนาะ
ข้าวเหรียญหรอบ่
สวยงามมากนะครับ
เมียหอดโอ้ยกลัว
ไอ้บูชาเด้อใครอยู่เจ้า
ยังไงก็ FC ที่
อันนี้มาทำ
สร้างไว้
สนใจก็ติดต่อได้นะครับ
เอาอัน
แม่บูชาบู
เลยเพิ่นท่องเหรียญ
ครับ
อันนี้ได้บ่เฮือนเดียวกันแล้วเลย
เพิ่นเด้
ได้แม่ได้บ่เป็นหยัง
เพิ่นเป็นฉลองโบสถ์ตั้งแต่งวดเพิ่นให้คนให้
อัน อันนี้มันหอกก็บ่ายสามคันแม่นกลับจากทุ่มบ่สิฮอด
บาดนี้เหรียญกูไปใช้เบิดคือบ่ออกมาให้
โอ้ยหอดทุ่มกลัว
นี่ก็คือทีมงานที่มาช่วยดูแลปู่
เออบ่เป็น
ตั้งใจมากแล้วไหม
นะครับ
จ้าจ้า
มันบ่ล่ะมาวันที่14ได้10 51 75 บาท งวดนี้ก็สิ
เดี๋ยวค่อยนั่นเนาะแม่นเพิ่นสิค่อยซึมค่อยนั่นบอกคือเก่า
ได้มา อยู่ดอก วันนี้เราเพิ่นจะกินมาไหม ได้จดจ่อตั้งมาที่เหมือนกันคนหลาย
โอ้ย
แม่มนก็ไปกลับ
โอ้ครับครับ
บ้านใหม่บอก
บ้านใหม่มื้อนี้เพิ่นก็ดีใจว่า เมื่อนเฮือนเพิ่นน่ะเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก้มก็จอยอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
บาดนี้เพิ่นได้ว่าอยากโอ้บาดนี้กูสิได้เงยขึ้นว่าซั่น แล้วว่าเฮือนไทยมาแล้วดีใจว่าซั่น
<laughs>
มื้ออื่น
มื้ออื่นสิขึ้นบ้านใหม่เพิ่น
ครับผม
คันลูกหลานอยากมาก็มามื้ออื่นมาเบิ่งมาแย่งตัว
โอ้ครับครับ
เทื่อได้โชคได้ลาภมื้อนั้นเด้
ครับครับเพราะว่า FC สอบถามว่าเป็นไดความเคลื่อนไหว
ความเคลื่อนไหวก็จังซี่ล่ะจังเพิ่นดีใจว่าปู่เพิ่นเห็นเฮือนแล้วโอ้ยดีใจ
เป็น
ลูกหลานมาลูกเพิ่นเอามาให้ว่าซั่น
โอ้จากทางไหนครับลูกเอามา
จากนี่ล่ะลูกหลานบ้านใกล้ๆบ้าน
ลูกหลานบ้านเฮานี่เนาะ
แม่น
อ๋อ
เขาก็ถือกน้ำพอนี่ล่ะ
ครับ
ถือกกับพ่อได้ใช้มา เอาเงินไทยอีพ่อเนี่ย ลูกหลานมาอยากมาสั่งมาหยังซอยพ่อก็มา
โอ้งามเนาะ
ซุ่มที่ใจบุญซุ่มที่อยากทานน้ำพ่อหลายอย่างอยู่ที่ขาดอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับผม
หนึ่งเต้นสองเงิน อยากสร้างอยู่
<laughs> ครับครับ
ผู้ใดโชคกับมาโลดต้นเงินน่ะติ
<laughs> เงินก็อยากได้เต้นก็อยากได้
ครับครับเต้นนี่ราคาเท่าไหร่ครับผม
เพราะไว้ ประมาณ 15,000ก็อยากได้อยู่อีกจัก
โอ้15,000 ได้ครับ
2-3 หลังอยู่เพราะได้เนี่ยเป็นของเพิ่นเบิดเนี่ย
อ๋อครับครับครับนี่นะครับ
อยากได้อยู่
FC นะครับ คือนี่ตัวอย่างเต็นท์ที่ FC มามอบให้กับปู่นะครับถ้าสนใจก็มามอบนะครับ
แม่นโต๊ะเก้าอี้ก็ขาดมีแต่ของเพิ่นเบิดอยากเป็นของปู่เบิดน่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับครับ
ก็มีลูกหลานอยากศรัทธาก็อยากมาซอยก็มา
ศาลาปู่กับพันแล้ว พันแล้ว
ครับ
หลายอย่างหลายแนวที่ในวัดในว่าเพิ่นก็สิได้เฮ็ดอีกหลาย
ครับ
ศาลาทั้งในมุ้งสังกะสีสิรื้อเฮ็ดใหม่เฮ็ดเพดานเทิง ไอ้ สร้าง
ครับ
อยู่ในวัดก็สิได้รื้อ
หลักๆกับต้นเงินล่ะ
หลายอยู่ดอกเงินน่ะหลายแสนหลายล้านอยู่ก็มาซอยลูก
ครับ
หลักๆก็อยากได้ต้นเงิน
ซอยหลานหรือซอยพ่อแม่ หรือซอยปู่ซอย ที่มาสร้างซอยกันลูกหลานที่อยู่ทางไกลก็พิจารณาเด้อ
ครับ
ว่าไปตัวเพิ่นสิฮื้อสร้าง
ครับ
สิ
โบราณ
ก็
รื้อสร้างก็รื้อ
สร้างโบราณเพิ่น
ก็สิเฮ็ดเพดานมุงหลังคาไอ้ศาลา
ถ้าผู้ใด
ทางในบ้านก็สิเฮ็ดอีกเพิ่นมีหม้องเฮ็ดหลายหม้องอยู่ดอกก็
โชคนำปู่ก็ขอ ยินบ่ ถ้าผู้ใดโชคนำปู่ก็ขอเป็นต้นเงินมานำเพราะว่าจั่งสิสร้างศาลาให้ปู่แล้วถ้าบ่มีเงิน
แม่น ต้นเงินก็เอามาคันเฮ็ดได้ ถูกหวยหรือได้โชคได้ลาภก็เอาเฮ็ดมาหาพ่อเรา
ถ้ามีแต่เครื่องเซ่นไหว้มันก็เฮาก็เฮ็ดศาลาบ่แล้วบ่มีปัจจัย
แม่นหลายอย่างหลายแนว ลูกหลานเขาก็ ซุมใดเขามาซอยก็ ดีใจนำ หลายอย่างอยู่เพิ่นก็สิเท นำหมู่นี่ล่ะเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านเฮ็ดให้มันดูดีขึ้น
ครับผม
เอาบ่เป็นหยังหรอกสาธุสาธุ
ครับครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับดอนปู่ตาวันนี้นะครับครับครับขอบคุณมากครับ
แม่น ครับ ครับ
ครับครับ